สปอยแมน
สวัสดีครับ พบกับผมสปอยแมนวันนี้ผมจะมาสปอยกับหนังที่มีชื่อว่าร้านปริศนา เป็นหนึ่งในอังคารคลุมโปง The Series ที่ออกฉายไปเมื่อปี 2021 และถ้าคุณพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่ต๋องกับเอ็กซ์สองหนุ่มนักศึกษาจากต่างถิ่น ที่ได้มาฝึกงานในสถานีวิทยุเก่าๆแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน เมื่อพวกเขาเข้ามาด้านใน ทั้งสองก็ได้พบกับพี่เลี้ยง ที่จะคอยมาดูแลพวกเขาในขณะฝึกงานที่นี่ พี่เลี้ยงคนนี้เขามีชื่อว่าบัว จากนั้นพี่บัวก็ได้พาทั้งสองมายังบ้านพักของสถานี ที่หลายคนอยู่มานานแล้ว เป็นบ้านพักหลังเล็กๆที่เก่า และดูทรุดโทรมเป็นอย่างมาก ในคืนนั้นระหว่างที่ทั้งสองกำลังจะเข้านอน เอ็กเขาก็ได้เข้ามาชวนต๋องให้ออกไปหาอะไรกินกันข้างนอกทั้งที่เวลาในตอนนั้นมันเที่ยงคืนกว่าแล้ว จากนั้นทั้งสองก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์กันออกมา แต่ระหว่างที่ต๋องกำลังขับตามเอ็กต๋องก็กลับไปสะดุดตาเข้ากับศาลเก่าๆข้างทาง แต่ยังไม่ทันได้มองสักเท่าไหร่ เอ็กเขาก็ตะโกนเรียกมาสักก่อนว่าเจอร้านแล้ว เมื่อทั้งสองหยุดดูก็กลับเห็นว่าเป็นร้านอาหารร้านหนึ่งที่ตั้งอยู่ในป่า ที่มีชื่อว่าร้านอาหารป่าลุงชุม เมื่อทั้งสองเข้ามาด้านในบรรยากาศในร้านมันก็เหมือนกับร้านอาหารธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่สิ่งที่ต้องรู้สึกแปลกใจนั้น คือทำไมร้านมันถึงมาตั้งอยู่ในที่แบบนี้ จากนั้นทั้งสองก็ได้พบกับชายหญิงคู่หนึ่งกำลังยืนต้อนรับพวกเขาอยู่ด้วยท่าทีที่ดูนิ่งเฉย และออกไปทางน่ากลัวซะมากกว่า แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ทั้งคู่ใส่ใจเท่ากับเมนูแปลกๆของร้านนี้ตองจึงเอ่ยชวนเอ็กว่ามึงเปลี่ยนร้านดีไหมวะแม่งมีแต่ของแปลกๆทั้งนั้นเลยเอ็กจึงบอกว่าเนี่ยทีเด็ดเลยนะมึงที่กรุงเทพไม่มีให้กินนะเว้ยแบบนี้ หรือมึงไม่กล้าแดกให้กูโทรสั่งพิซซ่าให้เอาไหมตองที่ได้ยินอย่างนั้นจึงยอมตกลง และเลือกที่จะกินที่ร้านนี้ต่อ เพราะเขาไม่อยากโดนเอ็กดูถูก หรือหาว่าเขาป๊อตอีกจากนั้นเอ็กจึงเดินไปสั่งอาหารด้วยท่าทางอารมณ์ดี ผิดกับตองที่พยายามสงสัยว่าเพื่อนของเขาไปสั่งเมนูอะไรทำไมชายเจ้าของร้านถึงเดินถือมีดไปด้านหลัง และกลับมาพร้อมกับก้อนเนื้อที่ยังมีเลือดติดอยู่ตองที่ทนเก็บความสงสัยไม่อยู่ จึงบอกกับเอกว่าเขาจะไปเข้าห้องน้ำพร้อมกับลุกเดินไปยังที่ที่ชายเจ้าของร้านเพิ่งเดินออกมา เขาก็กลับพบกับหยดเลือดมากมายตามทางเดิน และเมื่อเขาเดินไปจนสุดทาง เขาก็เจอเข้ากับรูรูหนึ่ง และแอบมองเข้าไป แต่เขาก็ไม่ได้เห็นอะไร ทันใดนั้นจึงลองเอาหูแนบไปแทน แต่แล้วเขาก็กลับต้องตกใจจนถอยออกมา เมื่อตองได้ยินเสียงบางอย่าง ดังออกมาว่าช่วยด้วย พร้อมกับเลือดมากมายไหลทะลักออกมาจากใต้ประตู เอกที่เดินเข้ามาตามพอดี จึงถามต๋องว่าเป็นอะไร ต๋องจึงพยายามเล่าสิ่งที่เขาเห็นให้เอ็กฟังว่าเขานั้นเจออะไรมาบ้าง แต่ทุกอย่างมันก็กลับหายไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตัดมาที่โต๊ะของต๋อง ต๋องก็ต้องพบกับอาหารที่เอ็กซ์สั่งมาทำให้ต๋องนั้นมีอาการแหยงๆกับอาหารตรงหน้า เอ็กซ์ที่เห็นอย่างนั้นเขาจึงกินให้ต๋องดูว่าอาหารนี้มันกินได้จริงๆ ต๋องที่ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ก็ไม่อยากให้เพื่อนล้อ จึงตัดใจจะลองบ้าง แต่แล้วเนื้อในช้อนก็กลับเต้นตุบๆและมีหนอนยุ่ยเยี้ยเต็มไปหมด จนต๋องรีบปาช้อนทิ้ง และพยายามบอกให้เอ็กซ์รู้ว่าเขานั้นเห็นอะไร แต่มันก็กลับสร้างความไม่ค่อยพอใจให้เอ็กซ์สักเท่าไหร่ เอ็กซ์จึงบอกกับต๋องว่ามึงไม่ต้องกินก็ได้ ถ้าไม่อยากกินขนาดนั้น ในคืนนั้นขณะที่ต๋องกำลังนอนหลับอยู่ เขาก็เกิดได้ยินเสียงไออย่างหนักดังมาจากห้องของเอ็กซ์เมื่อต๋องได้ยินอย่างนั้นจึงเคาะผนังและตะโกนถามว่าไอเอ็กซ์มึงไหวปะวะ แต่แล้วมันก็กลับไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมา นอกจากเสียงไอที่ดังมากกว่าเดิมเช้าวันต่อมาขณะที่ทั้งสองกำลังเข้าฝึกงานในวันแรก พวกเขาก็กลับพบผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้และขอให้พี่บัวช่วยประกาศตามหาลูกสาวของเขาที่หายไปตั้งแต่เมื่อคืนให้ที พี่บัวจึงให้เอ็กซ์นำข้อมูลทั้งหมดไปส่งให้ห้องประชาสัมพันธ์ประกาศ และบอกให้ต๋องรีบไปทำงานของตัวเอง คืนวันนั้นเมื่อต๋องกลับมาจากหาข่าวนอกสถานที่ เขาก็พบว่าที่สถานีนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว รวมถึงเอ็กซ์เพื่อนของเขาด้วยทำให้ต๋องเขาต้องขี่รถกลับบ้านเพียงคนเดียว แต่ในระหว่างทางเขาก็เจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งชุดนักเรียนเดินอยู่มืดๆคนเดียวข้างทาง เมื่อต๋องเห็นอย่างนั้นจึงหยุดรถพร้อมกับหันไปถามเด็กคนนั้นว่าน้องจะไปไหนให้พี่ไปส่งไหมไม่ต้องกลัวพี่นะน้องชื่ออะไรเด็กคนนั้นที่มีสีหน้าหวาดกลัวอยู่ตลอดตอบเขาเพียงแค่ว่าจะกลับบ้านนั่นทำให้ต๋องนึกถึงผู้หญิงที่มาขอให้ประกาศช่วยตามหาลูกเมื่อเช้าเขาจึงถามเด็กคนนั้นไปอีกว่าใช่น้องหรือเปล่าที่แม่มาตามหาเมื่อเช้านี้แต่ยังไม่ทันได้คำตอบเสียงโทรศัพท์เขาก็ดังขึ้นมาโดยปลายสายก็คือเอ็กซ์นั่นเองที่เป็นคนโทรมาต๋องเขาจึงรับสายและบอกว่าป้าคนที่มาตามหาลูกเมื่อเช้านี้กูเจอน้องเขาแล้วนะแต่แล้วเอ็กซ์ก็กลับบอกเขากลับมาว่าน้องไหนลูกป้าเขากลับบ้านไปตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วต๋องที่ได้ยินอย่างนั้นจึงหันกลับมาเพื่อที่จะคุยกับน้องต่อแต่ก็ต้องพบกับความว่างเปล่าและไม่เห็นแม้แต่เงาของน้องคนนั้นอีกเลยวันต่อมาขณะที่ทั้งสองกำลังรอข้าวเอ็กซ์เขาก็กลับบอกกับต๋องว่าเมื่อคืนต๋องนั้นอาจจะเจอดีเข้าให้แล้วพอพวกพี่ๆที่สถานีเคยเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีพ่อมาตามหาลูกสาวที่สถานีแต่ก็ไม่พบจนจู่ๆน้องคนนั้นก็มาที่สถานีเองคนที่สถานีจึงอาสาพาไปส่งที่บ้านแต่แล้วระหว่างทางเขาก็กลับรู้สึกว่ารถมันเบาๆจึงเริ่มแปลกใจเลยหันกลับไปมองน้องที่ซ้อนมาและนั่นก็ทำให้รู้ว่าน้องเขานั้นไม่อยู่แล้วในเช้าวันหนึ่งตองที่กำลังจะออกไปยังสถานีได้ยืนรอเอ็กซ์อยู่หน้าห้องตองเขาก็เห็นว่านานเกินเลยจะเปิดประตูเข้าไปแต่เอ็กซ์เขาก็กลับเปิดออกมาซะก่อนและนั่นก็ทำให้ตองต้องมองเข้าไปในห้องจนเห็นเสื้อยืดของเอ็กซ์ที่เลอะบางอย่างแขวนอยู่ที่ดูแล้วเหมือนกับเลือดเขาจึงถามออกไปว่าเสื้อไปเลอะอะไรมาแต่เอ็กซ์ก็กลับปฏิเสธด้วยอารมณ์ที่โมโห และรีบปิดประตูห้องทันทีโดยที่ไม่ยอมตอบคำถามหลังจากวันนั้นทั้งสองก็แทบจะไม่ได้คุยอะไรกันมากสักเท่าไหร่เพราะต่างคนต่างก็ฝึกงานจนความสัมพันธ์ร่วมกันก็ไม่ค่อยมีและหลังจากเลิกงานเอ็กก็ไม่ค่อยจะอยู่ห้องและมักจะออกไปร้านลุงชุมทุกคืนจนตองรู้สึกเหมือนเขากับเอ็กนั้นอยู่กันคนละโลกเลยจนวันหนึ่งตองที่รีบจะไปทำงานเพราะเห็นว่าสายแล้วแต่เอ็กก็ไม่ยอมออกมาสักทีจึงได้เปิดประตูเข้าไปดูในห้องแต่ก็ไม่พบแถมสภาพภายในห้องก็ทำให้ตองต้องแปลกใจเนื่องจากมีเศษใบไม้เกลื่อนเต็มห้องไปหมดเหมือนกับว่าห้องนี้ไม่เคยมีใครมาอยู่ตองที่เห็นอย่างนั้นจึงรีบโทรศัพท์หาเอ็กในทันทีแต่ก็กลับไม่สามารถติดต่อได้ ตัดมาที่ร้านของลุงชุมเนื่องจากตอนผ่านเขาเห็นรถของเอ็กจอดอยู่เลยลองแวะดูแต่เมื่อเดินเข้ามาในร้านก็ต้องพบกับเรื่องน่าประหลาดใจเมื่อร้านของลุงชุมนั้นมีสภาพทิ้งร้างราวกับว่าร้านนี้ไม่เคยเปิดมานานแล้วจากนั้นตองจึงได้เจอกับรูปภาพครอบครัวของลุงชุมเมื่อมองดูเขาก็ต้องตกใจเพราะเด็กผู้หญิงในรูปที่เขาเห็นคือเด็กคนเดียวกันกับคนที่เขาเจอเมื่อคืนก่อนและคิดว่าเด็กผู้หญิงใส่ชุดนักเรียนคนนี้คือวิญญาณที่ตายไปแล้วที่เอ็กเคยเล่าให้ฟังแน่ๆเลยและในตอนนั้นเองเอ็กก็ได้โทรเข้ามาหาต๋องเขาจึงรีบรับสายและถามกลับไปว่าเอ็กมึงอยู่ไหนเนี่ยแต่ปลายสายก็กลับตอบมาด้วยน้ำเสียงเหนื่อยๆและดูร้อนรนว่าไอ้ต๋องมึงช่วยกูด้วยกูอยู่ร้านลุงชุมในห้องเก็บของต๋องจึงรีบวิ่งเข้าไปในห้องเก็บของแต่ก็ไม่พบใครจึงถามย้ำกับเอ็กว่าเขาอยู่ไหนกันแน่แต่คำตอบก็ยังยืนยันว่าอยู่ในห้องเก็บของเหมือนเดิมแต่แล้วจู่ๆเอ็กก็กลับร้องโวยวายขึ้นมาว่าลุงเข้ามาในห้องแล้วช่วยกูด้วยลุงผมไม่ได้ทำอะไรลูกสาวลุงจริงๆนะลุงอย่าทำผมเลยและนั่นก็เป็นเสียงสุดท้ายก่อนที่ปลายสายจะตัดไปจากนั้นต๋องจึงรีบมาสถานีด้วยความร้อนใจเพื่อมาหาพี่บัวและยื่นรูปภาพครอบครัวของลุงชุมให้แกดูและสอบถามเรื่องราวทั้งหมดว่าจะไปตามลุงชุมกับป้าคู่นี้ได้จากที่ไหนแต่แล้วสีหน้าของพี่บัวก็ชะงักไปพร้อมกับเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังว่าลุงคนนี้แกชื่อว่าลุงชุมและเคยมาตามหาลูกสาวที่สถานีนี้จริงๆเพราะลูกสาวแกนั้นหายตัวไปแต่วันถัดไปแกก็กลับได้รู้ความจริงว่าลูกสาวของแกตายไปแล้วแถมยังมารู้ทีหลังว่าคนที่ฆ่าลูกสาวแกก็คือลูกค้าในร้านแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครหลังจากนั้นไม่ว่าลูกค้าคนไหนที่มากินที่ร้านของแกถ้าแกสงสัยแกก็จะจับมาคาดคั้นและหาความจริงถึงขั้นทรมานจนตายแต่เท่านั้นยังไม่พอแกยังนำเนื้อของคนที่แกฆ่ามาสับเพื่อให้ลูกค้าในร้านของแกที่มากินอีกด้วยตองที่ได้ฟังก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากแต่ก็ไม่ลืมที่จะถามว่าแล้วผมจะไปหาลุงกับป้าสองคนนี้ได้จากที่ไหนแต่คำตอบของพี่บัวก็กลับทำให้เขาต้องรู้สึกกลัวหนักกว่าเดิมเมื่อรู้ว่าลุงกับป้าแกไม่อยู่แล้วเพราะแกสองคนได้ฆ่าตัวตายตามลูกสาวแกไปหลังจากที่ถูกจับได้ว่าฆ่าคนนั่นทำให้ตองนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เขาเจอว่าเหตุการณ์พวกนั้นมันคืออะไรกันแน่จากนั้นตองเขาก็นึกขึ้นได้ว่าศาลที่เขาเคยเห็นคราวก่อนต้องเป็นศาลที่ชาวบ้านสร้างเพื่อให้ลูกสาวของลุงชุมที่ตายไปแล้วแน่ๆเลยเขาจึงรีบขี่รถไปที่นั่นทันที แต่ทันใดนั้นต๋องก็ต้องชะงักลงเมื่อเขาได้พบกับอุ้มลูกสาวของลุงชุมที่ตายไปแล้วกำลังเดินอยู่และมันก็เหมือนกับครั้งแรกที่เขาได้เจอเลยจากนั้นต๋องจึงรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่เขามีขี่รถไปจอดข้างๆและบอกกับอุ้มว่าขอโทษนะอุ้มใช่ไหมตอนนี้ลุงชุมเขากำลังตามหาอยู่ให้พี่ไปส่งที่บ้านนะเมื่ออุ้มได้ยินอย่างนั้นจึงพยักหน้าและขึ้นมาซ้อนท้ายรถของต๋องในทันทีในตอนนั้นต๋องที่รู้อยู่แก่ใจว่าน้องเขาตายไปแล้วแต่เพื่อที่จะช่วยเอกจึงได้แต่รวบรวมความกล้าและพยายามขี่รถมาเรื่อยๆเพื่อที่จะไปหาลุงชุมที่ร้านตัดมาที่เอ็กที่กำลังถูกลุงชุมทำร้ายและพยายามยกมือไหว้ขอร้องลุงชุมด้วยอาการที่หวาดกลัวพร้อมกับบอกว่าเขานั้นไม่ได้ทำอะไรลูกสาวแกจริงๆแต่ลุงก็กลับไม่ยอมฟังและยกมีดขึ้นมาและกำลังจะฟันไปที่คอของเอ็กแต่ทันใดนั้นแกก็ต้องชะงักลงเมื่อได้ยินเสียงเรียกจากด้านหลังว่าพ่อลุงแกจึงหันไปด้านหลังก็พบกับเมียที่พาลูกสาวที่หายไปเดินเข้ามาหาต๋องจึงใช้จังหวะนั้นรีบเข้ามาแก้มันให้เอ็กในทันทีจากนั้นทั้งสองจึงรีบพากันออกมาด้านนอกโดยที่ไม่ได้สนใจ3คนนั้นอีกเลยเมื่อต๋องพาเอ็กออกมาด้านนอกได้จู่ๆต๋องก็หายไปพร้อมกับเอ็กที่หันไปเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงหน้าเมื่อเขาสังเกตดูถึงได้รู้ว่าเป็นร่างของต๋องที่นอนตายคาที่หลังจากที่เขารีบมาช่วยเพื่อนจนไม่ระวังจนเกิดอุบัติเหตุรถชนไปก่อนหน้าและนั่นก็ทำให้เอ็กทั้งกลัวและประหลาดใจว่าต๋องที่มาช่วยเขานั้นมาได้ยังไง มิติบางมิติอาจจะไม่ใช่ที่สำหรับคนเป็นเหมือนกับที่เอ็กซ์นั้นหลุดเข้าไปแต่เขาก็กลับโดนช่วยออกมาได้จากเพื่อนของเขาที่แลกมันด้วยความตายก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังที่มีชื่อว่าร้านปริศนาใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ